ว่ายังไงคะ
ไหนโต๊ะปลาน่ะบัดดีงามใส่กล่องด้วยน่ะ
เดี๋ยวกำลังมา สวัสดีค่ะ
มีแกนผ้าแม่เขาบัดดียังไหนอ่ะ
เอามือหยุดงานบ่
แมนชุดงาม
เดี๋ยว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 นี่มาให้
ป้าชุดงามคือของแดดอะ
ยายเบิ้ง ส่งบ่แห่งจักโต จะใส่สุดจักตัว
หากูท่านเดี๋ยวบอกยกบอกก่อนกูเดี๋ยวบ้าบ้าแล้ว <laughs> โง่เปลือกกาดกูบอกเลย
นอนเป็นหน่อยไม่เห็นงานขายเลย
ฮะ
ไม่ได้หน่อยไม่เห็นงานคือเพิ่มนอนเลย
แซ่บอยู่ข้าวผัดแซ่บ
มันไม่ออกอยู่
แซ่บว่ะ ที่เราแซ่บอยู่เดี๋ยววะ เดี๋ยวมีพริกไทยวะเดี๋ยวเดี๋ยวพริกไทยวะอยู่ข้างหน้า ส่วนกลางก็มี